สวัสดีครับพบผม MR.SKY GAMER กับเกมหาอะไรไม่รู้ครับช่างหัวมันครับ กดเล่นแม่งเลย story นะฮะ
It all began with a call for help. A letter from Borgovia addressed to Van Helsing, the great monster slayer, my father. He doesn't take cases anymore, but I am a hunter too. So I set off on a journey with Lady Katarina, my remarkable companion. I'm an expert on the supernatural, and I seem to be drawn to it. Occasionally events get out of control, and then we have to leave in quite a hurry. Sometimes it's Katarina's fault. She can be quite reckless at times. Still, she always helps me save the day. And she also happens to be a ghost. My father rescued her from Borgovia, and she has been bound to serve our family ever since. Katarina often complains about it, but I think she really likes the thrill of the adventure. She is a charming soul, but she also has a darker side. Good. It comes in helpful when I'm in danger. Somewhere along the way, we slowly learned to work together. And finally, in the cold rain of Venice, we became a team. The last leg of the journey was by sea. Apart from the Kraken, the pirates, and the storms, it was mostly uneventful. I had time to ponder my mission. Once Borgovia was a dark place where monsters lived. Long ago, my father defeated the Immortal Kings, created a peace treaty, and entrusted the land to some enlightened individuals. What could have happened there? What could be even more frightening than the reign of monsters? The closer we drew to Borgovia, the more confusing the rumors became. The land behind the Thunderhead Mountains was wrapped in mystery. As our carriage approached the mountain pass, I had a sense of foreboding. It didn't really surprise me when I heard an explosion. The adventure has just begun.
ดูไปดูมาก็งงเหมือนกันนะฮะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย รู้สึกจะเป็น loading อยู่นะ รู้สึกเกมนี้จะได้เหมือนฮอตเหมือนพวกเกมพวกอะไรอะพวก League of Legends .A พวกเนี้ยฮะ Dota ทูนะฮะที่ผมรู้นะ มันโหลดนะ โอ้โห เลือด โหลดช้านะฮะ เกมนี้ยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ บอกตามตรงนะโหลดเสร็จไม่ก็เอามาลงเลยนะฮะ อ่าโหลดเสร็จโหลดเสร็จก็มาเลยฮะ หรือที่เขาเรียกกันว่า Let's Play Play นะฮะ อ่าตึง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  ตึงตึงตึง ตึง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  ห้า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 เร็วๆสิวะโฮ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  สัตว์ช้าชิบหายเลย ช้าชิบหายเลยนะฮะ
I don't care.
Please, they are just some ragged outlaws.
So this is
Yeah.
อือหือ เอาเออขุดยาเอา เอาให้หมดครับผมผมห่วงครับเอาให้หมดครับ อีนี่คือใคร ไปไปไป อือหือเฮ้ยถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ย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 ยิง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 นี่ก่อนเร็ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกมันตีเราอะ เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อย่าเพิ่งยิงเราโอ้ยแหลกแหลกแหลกร้อยนะฮะ frame rate ตอนนี้ก็อยู่ที่ ไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะ สามสิบกว่า ยิงมันดิยิงมัน อืม อืมอืม อืมใช้สายดาบแล้วมาสายตัวเองแล้วฟัน ระเบิดสะพานเหรอวะโอ้โห frame rate นี่ตกเลย
Oh my, that was stupid.
ระเบิดสะพานทีหนึ่ง
I'm impressed, actually.
โดของ ก่อน
They do have a sense of theatrics.
We could still fly over the chasm.
มี ของมีของโดโด
Really.
<laughs> Oh, right. Uh, sometimes I forget how
เมื่อของมาเราโด หมดนะ
human you are.
We should follow the normal pathway there.
อ่าโด หมดทั้งเงินทั้งเงินโบนงโบนัสหาอะไรโดหมด เอ้ยมีเอ้ยมีรู้ศพด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทีนี้ก็ทำดี รู้ศพ อ่าเลือกลูกศรได้อ่าแล้วกดคลิกก็ลิง ไม่เจอหอยเลยเลยอ่า อันนี้ก็เจอมานาไอ้เหี้ยมันไม่มีแต่มานาวะ อ่าไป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  โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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 ตีไงอะ ลองใช้พวกคีย์บงคีย์บอร์ดเล่นดูนะก็ไม่รู้ว่าตียังไงเหมือนกันนะฮะ อ่า ตัวรู้สึกว่าตัวคิวรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนของหรือเปล่า เรียนรู้สดๆนะฮะ อ่า ไม่ได้ทับไม่ได้ตัดต่อนะ เปลี่ยนปืนนะ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนไงวะ เปลี่ยนไม่เป็นอะ ทำหาหอยอะไรไม่เปลี่ยนเลย อ๋ออะไรวะเนี่ย อ้าว level up มี skill ด้านนี้ด้วย เอช พี อ่า โอเค อันนี้ อันนี้อ่ะ skill เธอปืนหรือเปล่า ใช่ปะ ไม่รู้เรื่องหาเลยอ่ะ อ่า มั่วๆเหมือนกันนะไอ้เหี้ยไม่เคยเล่น เออ ไม่เอา ไม่เอา พยาบาลเกือโอเค เหลือ point อีกนะฮะ อ่า หมดละ point หมดละ เพิ่มหาเลยว่าหมดเลยเนี่ย <coughs> เอ้ยอยากเปลี่ยนเป็นมีดอะ ทำไงวะ โอ้โห ทำอะไรเป็นมั้งวะเนี่ย งงมาก ดีฟงดีฟีสตรงสตอยอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะ ระบบ ก็งงๆนะฮะ อ่า งงๆตามภาษาคน อ๋อ สมมติว่าจะเป็น R จะเป็นเปลี่ยนของนะฮะ อ่า กูจะบอกทำไม กู spoil ทำไมวะนะ ไม่เป็นไร spoil แล้ว อ่า ไอยูทารี่ฮะ โอ มันก็พวก อะไรก็ไม่รู้นะฮะ รองเท้าหนัง อ่า ใส่ ใส่ รองเท้าเก่าออก เหี้ย รองเท้าเก่ามันกาก ใช่ปะวะ รองเท้าใหม่ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร หรอ
I can't use that.
อันนี้คืออะไรวะ ไม่น่าจะเกี่ยว โอเค กดอะไรฟันวะ ไอ้หอยรอด เฮ้ย เฮ้ย งง แค่มันแค่เป็น R กดเปลี่ยนปืน อ๋อ แค่นั้นอ่ะ อ่า อ่า ไม่รู้อ่ะ มั่วๆไปงั้นแหละ อ่า รู้สึกว่าตีมันจะมีอยู่ปุ่มเดียวนะ ปะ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 เดิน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  ไปกันต่อ ปะปะ หืม เจอหมา เจอ เจอหมาก็ฟัด อื้อหือ ฟัดกับหมา คนอะไรไม่รู้ ฟัดกับหมา ฟัดกับหมา อืม อืม จะตายแล้วจะตาย อือ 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 จะตายแล้วไอ้ห่านี่ ไอ้อะไรเล่นขี้โกง เล่นขี้โกง ไงเราสายแท้ง สาย support support ไม่ได้แท้ง อ่า เคลียร์นะฮะ อ่า อะไรวะ ลอตเตอรี่ดิ อะไรวะเนี่ย เอ้ย ชุด เอ้ย นี่มันชุดใหม่นี่ว่ะ มันก็ชุดเดิมปะวะ เอ้ย มันก็ชุดเดิมปะวะ มันก็เท่ากันนี่หว่า ไอ้เราใส่อยู่ damage เก้า อะไรวะ อ๋อ ใส่ให้เพื่อนเหรอ เพื่อนใช่ปะน่าจะใช่แหละ อ่า ไปกันต่อ มีศพตาย โอ้โห คนศพ เงิน เงิน บอกเลย บอกเลยว่าเงิน เงินเยอะมาก ไป ไปกันต่อ อะไรวะเนี่ย โอ้โห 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 เฮ้ย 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 เราไม่เล่น เฮ้ย เฮ้ย เราเล่นสายดาบ เฮ้ย นี่ นี่เห็นเพื่อนตีเราฟัดบ้าง เอ้ย อีเป็นไงล่ะ เออ โอ้ ฟันแม่งให้หมด นี่พวกกะเลยติดสินบน อ่า ก็ไปเอาโบนัสอะไรก็ไม่รู้นะ เอา เอ้ย เอา เอามา มาตี ตี ตีดิ ตีดิ อือ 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 ตายนะ โอ้โห มันจะเยอะเลยนักหนาเนี่ย แถวนี้ผู้ผลิตหมาป่าไงวะ ดอวูฟ มีทั้งหัวหน้าเว้ย มีทั้งเป็นหัวหน้า มีทั้งเป็นลูกน้องลูกน้องนะฮะ แถวนี้มีอะไรบ้างอะ อะไรข้างคาว วอกวอก เฮ้ย หิวหิว เอา เฮ้ย เปลี่ยนร่างอะ ทำไมเธอถึงเปลี่ยนร่างอะ เธอสวยแหละ คลิปนี้ก็อาจมีคำหยาบเหมือนเดิมนะ โอ้โห อื้อหือ พอศัตรูมาดูแม่งเปลี่ยนร่างดิ โอ้โห เป็นซาเดวิลเลย อืม ฆ่ามันให้หมดนะ ไม่ให้เหลือ <coughs> โอ้ย First a villager หา villager เหรอ ตอนนี้จะมี villager วะ ก็ไม่รู้ดิ อืม อืม objective ตอนนี้ของเราคือหา villager ให้เจอนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มี villager หรือเปล่า นะ เป็นการ let's play สดๆนะฮะ ไอ้เหี้ยจะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จะตายแล้ว อย่ามายุ่งกับเราเด้อ
Look, a domovoi
เอ อ เออ เออเออ
with a bag full of treasure.
กินยาได้ไหม อ๋อ กินยาแล้วอิ่ม
I don't have any healing potions.
อ๋อ กด อ๋อ เป็นสกิล มี skill ด้วยนะฮะ อ่า skill เพิ่มเลือดหมู่นะ ข้างล่างนะฮะ ที่เป็นลูกพยาบาลนะฮะ อะไรวะ first villager สอง villager เลย ไม่ใช่กูหา villager ไปกี่ตัวครับ ลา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  ลาลาลาโหพ่อมึง villager ให้แม่มึงโหที่พ่อ villager โอ้โหโอ้ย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 มีสลิงด้วย ตายเอาเฮ็ดมาก เออ อย่านะอย่านะหนูกลัวนะอย่ามาเล่นกันหนู มีหอยบ้องเลยแบ้วเลย เยี่ย villager แม่งโคตรโหดอ่ะ ก็บอกตามตรงนะว่า villager แม่งโหดมาก เออ อ่าอ่า
I can't do that.
อ่า อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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 เลย โหพ่อมาฆ่ายากมาก เออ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 อย่าตายเลย respawn สิบเจ็ดคอแอลมา respawn เว้ย มาจะฆ่ามึงให้ตาย อืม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  respawn อืมอืมไอ้พวกวีเลจง villager คิดว่าเก่งเหรอ
I need healing potions.
อืม เออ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 
I need healing. Not possible.
โอ้ยโอ้ยกูจะตายอีกแล้วเอาอีกแล้วตายอีกแล้ว สามสิบ coin กูก็ยอมวะ แล้วผมมีกี่ coin วะผมอยากรู้มากเลย อืออือเอออุ้ยเออไอหอยรอดเอออืม level up อีกมาฆ่าให้แม่งตายหมด นะงงมาก อืมอืม up skill ดาบนะฮะหนึ่ง skill up อะไรดี อันนี้ up เหมือนเป็นพวก เพื่อนนะอ่ะ อ่ะนี่ก็ได้อ่ะ up ไป นี่อะไร L แรงหรือเปล่าไม่รู้อะไปต่อดีกว่า เล่นสายนักดาบมันก็ยากนะเว้ย โอ้โห ของเยอะ มีหมวกให้เก็บด้วย เก็บหมวก เก็บยง เก็บยา ฮิวนะ โอเค ฮิว โอเค inventory อ่า หมวก ใส่ไม่ได้ เวลต่ำใช่ปะ ไม่เกี่ยวเปล่าวะ อยากรู้ตอนนี้ดูเงินตรงไหนวะ ดูเงินน่ะ
This forest will swallow us whole and spit out my bones.
โอ้โหแม่มึงอะ
No sign of a decent inn.
โอ้ยไม่ ตก
Why would you need an inn?
ไม่ตก
You're a ghost.
ตกไม่ทั้ง นั้น
So I'm supposed to spend the rest of my nights among the trees like a peasant girl who got lost in the woods.
กูกูกูว่ากูว่าตาย แน่เลยวะ
I've lovely idea.
เออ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 ไม่ตายก็ให้มันรู้ไปเออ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 กูจะตายแล้ว โอ้ย ตุบตับตุบตับตุบตับเลยตอนนี้กู
I don't have any healing potions.
กูจะตายแล้วอย่าเพิ่งโพชง potion ดีอย่าเพิ่งขอ potion potion จากกูกูก็ไม่มี potion เหมือนกันเฮ้ยโอ้ยเออโอ้ยโอ้โหแม่งหนวดธนูโอ้โหอืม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 ไล่เก็บทีละคนโอ้โหอ่าหมดสุดท้ายก็หมดมีของด้วยเก็บของอ่ะอุ้ยเหี้ยหมาป่ามาจากไหนวะเออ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 ไอหมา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 อืมหมาตายหมาตายอะไรเนี่ยอ๋อ respawn โอเคอะไรอะอะไรเรืองแสงอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะหาเมืองวิลเลเจอร์ก่อนไหนวะวิลเลจงวิลเลเจอร์โอ้โหโอ้ยโอ้ยมันพวกอะไรเนี่ยอะไรวะเลสบงเลสเบี้ยนอะไรกูไม่รู้แล้วกูยิวก่อนละโอ้โหไม่ตีแรงมากอะพวกเนี้ยโอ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 ้ยอย่า
I can't do that.
เออโอเคตายหมดไปต่อ
Stop!
Easy, lad. We're friends here.
นั่นพวกอะไรอะ
They all say that, but I won't let in any dangerous fiends on my watch. No, sir.
How dare you? I'm going to tear you apart, and then I'll teach you some manners.
No, I, I didn't mean you, my lady. The undead nobility of Borgova are always welcome to haunt here, but you, with the Van Helsing hat, we don't like your sort here, with your weapons and bad manners.
I am a monster hunter.
Of course you are, or you are just a troublemaker.
Oh, you don't have to worry about my uh, servant. I keep him on a short leash.
Katerina!
Thank you, my lady. You can pass, and your manservant too.
We'll talk about this later.
Fine, don't even thank me.
อืมประตูเปิด ว่าแต่ลิสเบียนเราเนี่ย ไอ้เหี้ยกูจะใช้ทำไมวะ อันเหมือนเป็นของคู่หูลิสเบียน แม่งต้องการหาเลยไปต่อไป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 สักแป๊บนึงแล้วกันเอ้า First Villager ต่อไปก็ไปข้างในนะ ไปข้างในนะไปข้างในไปข้างในไปไงวะ ผมต้องคิดอีกเหรอวะ อ่าฮะ ตึงตึง ตึงตึง งั้นผมขอจบ part นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเราย่องครับบ๊ายบาย งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะฮะ สั้นๆแค่นั้นแหละนะ